สวัสดีเช้าวันที่ 6 ตุลาคม 2565 นะครับ วันนี้มากับกระเป๋าของลุงนั้นลดลงมาเหลือ 7,900 นะครับ จากเดิมทีมันอยู่ 8,000 กว่าๆ 8,200 นะครับ
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วย
สาเหตุก็เพราะว่าลูน่านั้นก็ยังคงเสมอตัวราคาก็คงอยู่กับที่อยู่ที่ 0.011 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ราคาที่ลงมาแรงก็คือน่าจะเป็นตัว IOST นะครับ เนื่องจากว่าลงไปที่ 0.44 นะครับ แต่ก็ยังคงไม่มีเป็นแนวโน้มใดๆนะครับ หมายความว่าราคาลุงก็ยังพอรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ ก็ยังคงถือต่อไปนะครับเป็นนักลงทุนต้องมีใจอดทนนะครับ กี่ครั้งกี่หนต้องเจ็บเอาไว้ ต้องทนเก็บเอาไว้นะครับ <laughs> เป็นการอดทนนะครับ เพื่อรอจังหวะที่เราจะได้ขายนะครับ ขายแต่ต้องขายในตอนที่มีกำไรเท่านั้นนะครับ ก็คือว่าเล็กน้อยก็อย่าเพิ่งรีบขายกันนะครับ ทีนี้เราก็จะไปอัปเดตเหรียญกันนะครับ ในหลายๆเหรียญกันนะครับ กับโปรแกรม TradingView นะครับ กลับเข้ามาที่ TradingView นะครับ ราคาเหรียญนั้นก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นและก็ทราบกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ไปที่ BTC นะครับ ก็คือ Bitcoin นะครับ หลังจากที่ล่วงขึ้นพุ่งขึ้นไปถึง 21,000 นะครับตัวนี้ก็สวิงย่อลงมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หลุดนะครับ เขาบอกว่าข่าวใหญ่นะครับทุกคน ราคา BTC นั้นหลุด 21,000 ลงมาแล้ว เอาหลุด 21,000 มันจะไปตัดอะไรกับมันนะครับ ก็คือตอนแรกมันก็พุ่งขึ้นไป 78,000 ไป 79,000 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 70,000 ไอ้ 750,000 นะครับ 700,000 ก็คือเขาขึ้นไป 700,000 809,000 แล้วก็ตอนนี้ก็ลงมาเหลือ 750,000 ก็ถือว่าเป็นยังคงเป็นแนวโน้มไซด์เวย์อยู่นะครับ แล้วก็มีสัญญาณการบวกนะครับ ทีนี้เราจะไปดูลูน่ากันก่อนนะครับ เข้าไปดูที่ ลูน่านะครับ เป็นจังหวะอะไรนะครับ ก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ สัญญาณการบีบตัวของ Bollinger Band ก็ยังคงบีบเข้ามายังไม่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงจังหวะระยะเวลาที่จะพุ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีสัญญาณ short ก็คือสัญญาณขายก่อนนะครับ เราก็รอดูกันต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือราคาเขา สำหรับตัว Bollinger Band นะครับ ก็ยังยืนเหนืออยู่กึ่งกลาง ยืนเหนือตรงเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ดังนั้นราคาก็ยังค่อยๆ sideway ขึ้นไปได้นะครับ ดูจากแนวโน้มตรงนี้เราก็ให้ในทิศทางบวกไว้นะครับ เป็นหมายเส้นในทิศทางบวกไว้ว่าราคามันจะดีดกลับขึ้นไปที่ 0.012 หรือที่ 1 บาท 1 สตางค์นะครับ 1 สตางค์20 1.2 สตางค์ได้นะครับ เราก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ ใกล้ๆ2 สตางค์ได้นะครับ สาเหตุก็ เราก็เข้าไปดูจังหวะของการขึ้นการลงของเขา แล้วเราก็ ลองใช้ฟิโบนัชชีนะครับเพื่อสร้างแนวโน้มเพื่อดูแนวโน้มของเขานะครับ ว่าเขาจะมีจังหวะมีโอกาสที่จะไปที่ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ เราก็สร้างฟิโบนัชชีดูนะครับ จุดสูงสุดต่ำสุดนั้นก็ได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับ ว่าเอามายังไงนะครับ จุดกึ่งกลางนะครับ เราเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าเอามายังไงนะครับ เพราะนั้นจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะที่เขาจะขึ้นไปเนี่ย ตัวแรกที่จะไปที่ 0.0217 นะครับ แล้วก็จะไปที่ 0.23236 นะครับ ก็จะเป็นแนว ต้านแนวถัดไปนะครับ คือตอนนี้ก็คือว่าดูจะเห็นว่า รู้สึกว่าราคานั้นจะมี แนวต้านที่เพิ่มขยายขึ้นไปนะครับ ก็คือสูงขึ้นไป แล้วก็จังหวะของการขึ้นก็ยังคงเป็น sideway up นะครับสำหรับตัวลูน่าก็ยังถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นที่งดงามอยู่นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเรามองงี้ก็จะเห็นว่าราคามันก็ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งไปเดือดร้อนใจอะไรยังไงนะครับ ราคาที่อยู่ที่ 0.011 นี้ก็ถือว่า ยังคงเป็นจังหวะที่สูงกว่าเดิมนะครับ ก็เบาใจได้นะครับ ยังคงไม่ต้องรีบร้อนใดๆนะครับ แล้วก็ราคามันก็ ถ้าดูจาก US ดอลลาร์นะครับ ก็ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ แล้วก็ อยู่ประมาณ 0.000298 นะครับ ซึ่งเดิมทีนั้นก็อยู่ที่ 0.00030 นะครับ ก็ปรับลงมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังคงยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับทุกคน ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band และ อาการก็คือ sideway ด้านข้าง เพราะฉะนั้นจะต้องรอจังหวะไปอีกสักระยะไปสักประมาณวันที่ 20 กว่าๆของตุลานะครับ ราคาก็จะค่อยดีขึ้นไปนะครับ อย่างที่เราได้เรียนให้ทราบก่อนหน้านี้คลิป 2 คลิปก็จะมี ที่เคยได้กล่าวเอาไว้นะครับ ลุงได้กล่าวเอาไว้นะครับ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ Bitcoin นะครับ จังหวะที่เคยวาดเอาไว้ว่า จากตรงนี้ถึงตรงนี้นั้นคือกำไรที่ถ้าเกิดเราเข้าบริเวณนี้ท่านก็รอเก็งท่านก็เก็งกำไรได้เลยนะครับว่าเขาจะมาตามเส้นนะครับ มาตามเส้นมาตามจังหวะนะครับ ก็จะค่อยๆทำกำไรให้กับทุกคนนะครับ ราคาก็จะค่อยๆสวิงขึ้นมานะครับแบบนี้ก็คือลุงดูมาจากต่างประเทศเขานะครับ ถ้าจุด 2 จุดนี้ มันมาชนกันตรงนี้แล้วจังหวะถัดมามันก็จะพุ่งขึ้นไปเช่นนี้นะครับ ลุงก็เลยวาดออกมานะครับว่าหลังจากที่จุด 2 จุดนี้ มันเสมอตัวมีเส้น เส้นเทรดนะครับเส้น horizontal line มา 2 เส้นชนกัน ราคาก็จะค่อยๆสวิงขึ้นไปและสวิงขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นราคาของตัว Bitcoin ก็ค่อยๆสวิงขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็มีการย่อตัวเล็กน้อยนะครับถ้าเราดูนะครับแล้วเดี๋ยว ลุงจะขออนุญาตลบออกนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับว่าจังหวะของเขานั้นเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวนะฮะขออนุญาต ลบตรงนี้ออกก่อนนะครับ จะลบตรงนี้นะครับเขาไม่ได้ออกมาให้เห็นว่าจะต้องลบตรงไหนนะครับทำไมตรงนี้ไม่ลบล่ะครับลองตั้งขึ้นมาแล้วก็ยังคงไม่ลบนะครับไม่เป็นไรนะครับที่วาดทั้งหมดนะครับให้มันสะอาดตานะครับ วันนี้เราก็ลองดูจังหวะของเขาถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้ก็คือราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับดูจากตรงไหนครับในทุกๆที่เป็น ราคาหรือเป็นแท่งเทียนนะครับถ้ามีแท่งเทียนแบบนี้แล้วมีไส้เทียนแบบนี้เขาเรียกว่าโดจินะครับเขาเรียกว่าโดจินะฮะ คือ มีแบบนี้แล้วก็มี ไส้เทียนยาวแบบนี้เขาเรียกว่าโดจิ นะลักษณะของโดจิก็คือเป็นลักษณะของการกำลังตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นต่อถ้าเกิดเป็นสัญญาณ ที่เป็นไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างมันก็จะตัดสินใจในวันถัดไปนั้นก็จะพุ่งขึ้นต่อนะครับพุ่งขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับ ถ้าสมมติว่าเขา จบในรอบของวันเป็นเช่นนี้นะครับก็หมายว่าในวันถัดไปก็จะเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไปด้านบนนะครับก็มีโอกาสหรือจะพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับเพราะถ้าเกิดมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนะครับก็หมายความว่าอาจจะมีราคาเท่าเดิมหรือย้อนลงมาด้านล่างนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มให้เห็นนะครับว่าจังหวะของการขึ้นการลงของราคานั้น สำคัญนะครับแท่งเทียนนี้สำคัญนะครับ แท่งเทียนนี้นะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเป็นแท่งเทียนแบบนี้นะครับถ้าวันนี้จบแบบนี้นะครับลุงก็บอกว่าในวันถัดไปราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ สาเหตุเนื่องจากว่าราคาของตัว Bollinger Band นี่นะครับเขาบีบเข้ามาหากันตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เขาก็ค่อยๆขยายตัวขึ้นไปด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะ มีโอกาสนะครับ sideway ขึ้นไปนะครับหลังจากที่มีคำสั่งซื้อบริเวณนี้นะครับ เราก็มองแบบนี้เราก็เห็นว่า ตรงจุดนี้เราและถัดมาก็เป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างด้วยก็หมายความว่าราคาก็จะ ค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนที่ถ้าเกิดเข้าดูคลิปนี้แล้วก็สบายใจได้เลยนะครับว่า จากคลิปนี้เป็นต้นไปมันก็จะค่อยๆทะยานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับก็อย่าไปไม่ต้องไปตกใจกับสถานการณ์ที่บอกว่าโอ้ บิตคอยหลุด 21,000 ลงมาแล้วอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้าเราดูเหตุการณ์เฉพาะหน้าของเราใกล้ๆตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะหลายๆตัวนั้น มีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ และราคาก็ อาจจะไปที่ประมาณถัดไปนะครับ ถ้าเรา เส้นถัดไปของเขานะครับ เรายังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวถ้าเราลองลากดูแล้วกันนะครับ ใช้ Fibonacci expansion นะครับ ลากจุดที่เป็นจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ อยู่ที่เส้นตรงนี้นะครับ เส้นปะเส้นแรกด้านล่างสุดตรงนี้ ไปที่เส้นด้านบนสุดนะครับ แล้วก็ลงมาที่เส้นตรงกลางก็คือบริเวณนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นก็คือ ทีนี้มันก็จะพุ่งสูงขึ้นไปทันทีนะครับ เพราะนั้นไปเนี่ยเราต้องรอดูดีๆนะครับ ว่าราคาเขาจะพุ่งขึ้นไปทันทีนะครับ อันนี้คือจังหวะหายากนะครับทุกคน คือจังหวะแบบนี้เขาบอกว่าจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ยังไงยังไงก็อย่าลืมกลับมาดูคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีราคาพุ่งสูงขึ้นไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับว่าราคาเขาจะพุ่งขึ้นไป ใกล้ๆบริเวณเส้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ราคาที่ 808,000นะครับ เราก็จะลากเอาไว้ให้ดูนะครับว่าปัจจุบันคือช่องนี้กับที่ 808,000นี่ มันจะขึ้นไปยังไงนะครับ เราต้องรอติดตามดูนะครับทุกคนครับ ลุงจะ ลากวาดเอาไว้แบบนี้นะครับ ว่าเขาจะขึ้นไปที่เส้นที่ลุงว่าไว้หรือเปล่านะครับ ก็ยังไงต้องรอติดตามกันไปนะครับ อันนี้คือแนวโน้มของ เงินบาทของตัว BTC นะครับ แต่แล้วถ้าเป็นตัว US ดอลลาร์ล่ะ ถ้าเป็น US ดอลลาร์เราจะเป็นยังไงนะครับ เราก็มาดูก่อนนะครับว่าจังหวะของเขานั้นก็คือเป็น ภาพมี แท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็หมายความว่าในวันถัดไปเนี่ยมีโอกาสที่จะมีราคาเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับ เท่าเดิมหรือว่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นเราต้องรอลุ้นนะครับว่าวันนี้ จะต้องปิดแบบมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ หรือถ้าปิดแบบมีเป็นแท่งเทียนสมบูรณ์แบบคือไม่มีไส้เทียนเลย นั่นก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่มีโอกาสที่ราคาจะบวกขึ้นไป แต่ตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีคำสั่ง long นะครับ long ก็คือคำสั่งซื้อนะครับวาดไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ราคาของตัว Bollinger Band ก็บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วทีนี้ราคาก็จะค่อยๆสวิงขึ้นไปด้านบนนั้นทุกคนก็ว่าเบาใจได้นะครับว่ามีโอกาสขึ้นไปนะครับอยู่ประมาณ 90% นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมองแบบนี้เราก็ต้องบอกว่าประมาณ 90% เหลืออีก 10% ให้มัน มีการดิ้นไปทางดิ้นทางซ้ายหรือดิ้นลงมาด้านล่างนะครับ อีกแค่ 10% นะครับ แต่โดย 90% ภาพใหญ่โดยรวมมันจะไปทางด้านชี้ไปด้านบนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมี mindset บวกเอาไว้นะครับ คือคิดดีคิดให้มีโอกาสที่จะได้กำไรกันทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ได้กำไรนะครับ จากการ ดูแนวโน้มแบบนี้นะครับ ก็ทำกำไรให้ได้เลยนะครับ วิธีการจะทำกำไรก็คือ ซื้อเมื่อมันลงต่ำนะครับ ขายเมื่อมันขึ้นสูงแค่นั้นเองนะครับ จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันจะซื้อยังไงจะลงต่ำอะไรยังไงนะครับ ก็ดูนะครับว่า กะเกณฑ์จากจังหวะของเขานั้นก็ น่าจะมีให้เห็นนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเราจะเขียนตัวฟิโบนัชชีอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ต่อเส้นล่างอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เส้นสูงสุดอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เส้นกลางอยู่ตรงนี้นะครับ ดูก็จะเห็นว่าจังหวะ เส้น 30 0.362ให้82 นี่คือ จังหวะใกล้ที่สุดใช่ไหมครับ ราคาก็จะมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงที่เส้นใกล้สุดก็คือเส้นตรงนี้นะครับ คืออยู่ที่ 22,000นะครับ 22,000 22,000 ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดมาราคาก็จะมาที่เส้น 22,000นะครับ คือตรงนี้นะครับ ถ้าเราตอนนี้เราเข้ารอรับอยู่ที่ประมาณ 20,000นะครับ เราก็รอให้มันพุ่งขึ้นไปที่ 22,000 20,000 23,000แล้วก็ขายได้เลยนะครับ ใกล้ๆ 23,000 ก็ตั้งขายไปนะครับ เราก็จะได้กำไรช่วงตรงนี้ไป แล้วเราค่อย ไปรอไว้เวลาที่มันย่อตัวกลับมาอีกรอบ เราค่อยเข้าซื้อตอนที่มันราคาต่ำ เราก็เทขายตอนที่มันออกราคาสูง มันจะเป็นจังหวะ มันจะได้จังหวะดีกว่านะครับ ขอให้ทุกคนจับจังหวะให้ถูก แล้วก็จะได้กำไรจากจังหวะนั้นๆนะครับ ก็ลุงก็แนะนำได้ประมาณนี้นะครับ แต่ลุงก็ยังคงเก็บเงินของลุงไว้เฉยๆ จริงๆ ถ้าเกิดลุงขายออกมาทั้งหมดแล้วมารอจับจังหวะอย่างนี้ก็คิดว่าน่าจะได้กำไรอยู่นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับท่านที่เคารพครับแล้วมันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ เรามีใครใครก็พูดกันได้นะครับ ส่วนทำจริงนั้นจะทำจริงได้แค่ไหนนะครับ ดูเอาละกันนะครับว่าจะเชื่อลุงได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าขนาดลุงก็พูดไปอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้แต่คำพูดไปนะครับ ดูสวยหรูแต่ว่าประเด็นทำจริงแล้วมันจะทำได้จริงหรือเปล่า ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ETH นะครับ หลังจากที่ขึ้นมา 51,000นะครับ ราคาของ ETH ก็ มีข่าวดีๆ เข้ามาเยอะนะครับสำหรับ ETH นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับระบบปรับปรุงระบบมาตั้งแต่วันที่ 20 ของเดือนที่แล้ว แล้วก็มีการเทขายต่างๆ มีการเผาเหรียญต่างๆนะครับ ราคาก็จะค่อยๆแข็งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว ETH นะครับ ก็เข้าไปดูของเขานะครับ ว่าจังหวะของเขา ลุงก็ได้เขียนวาดรูปเอาไว้แล้วนะครับ ว่าเขาจะค่อยๆขึ้น และทีนี้เขามีสัญญาณซื้อแล้วนะครับ สัญญาณเข้าซื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะลบภาพเก่าๆออกนะครับ ให้เห็นนะครับว่าเห็นไหมครับว่าเขามีสัญญาณซื้อแล้วนะ เริ่มมีสัญญาณซื้อเข้ามานะครับ ทุกคนครับนี่สัญญาณซื้อนะครับ ถ้ามีสัญญาณซื้อเมื่อไหร่ราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ ทุกคน ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ เราก็เดี๋ยวเราต้องมารอดูนะครับ ว่าจะดูที่ตัว Bollinger Band ด้วยนะครับ Bollinger Band เขาก็บีบเข้ามาหากันนะครับ บีบเข้ามาหากันแล้วราคาก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ สุดท้ายยังไงมันก็ต้องไปที่ 70,000 นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีถ้าเกิดท่านใดยังไม่ได้เข้านะครับ ตั้งรับไว้ที่ราคาที่คิดว่ามันจะไปที่ต่ำสุดนะครับ แล้วราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เราก็ มาลองดูตัว Fibonacci expansion นะครับว่าเขาจะมีโอกาสจากจุดไหนไปจุดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดต่ำสุดแล้วก็ลากขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับ จุดสูงสุดเขาอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ ลงมาที่จุดตรงกึ่งกลางนะครับ ก็คือเส้นตรงนี้นะครับ เราก็ดูนะครับ จุดใกล้สุดที่เขาจะเป็นไปได้ก็คือเส้น 0.382 นะครับ ก็คือ บริเวณเราจะลากตรงนี้ไว้นะครับ เส้นแรกก็จะเป็นเส้น 2 เส้น 2 เส้น 2 282 อะไรพวกนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 57,000นะครับ จุดแรกนะครับ จุดแนวต้านแรกนะครับ จะมาที่ 57,000นะครับ เสร็จแล้วถัดไปเขาก็จะไปที่ เส้น 0.382 นะครับ เส้นจุด3 382 ก็คือเส้นตรงนี้นะครับ 0.382 ขออนุญาตลากดีๆก่อนนะครับ อันนี้ก็ลากเกินไปสูงเกินไปอีกนะครับโอเคนะครับ นี่คือ หลังจากที่เขาไปที่เส้นแรกก็คือ 57,000นะครับเขาก็จะไปที่เส้นที่ 2 ก็คือ 60,000นะครับ ราคาของ ETH ก็จะค่อยๆขึ้นไปนะครับ แนวโน้มแบบนี้ก็ถือว่าในระยะเวลาอันใกล้ๆนี้นะครับ น่าจะไปที่เส้น ราคา 57,000 ในอีกประมาณสัก 10 กว่าวันนี้นะครับ 11-12 วันนี้นะครับ จะไปที่ 57,000 อันนี้ก็ให้ทุกคนรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างที่ลุงได้เดาเอาไว้หรือเปล่านะครับ การคาดการณ์ของลุงนั้นมันจะแม่นหรือเปล่านะครับ ในอีก 10 กว่าวันนะครับ ราคาจะไปที่ 57,000 วันนี้วันที่ 6 ตุลาคมนะครับ อีกประมาณ 11 วันนะครับ ก็ราวๆวันที่เกือบวันที่ 20 กว่าๆเช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็จะไปที่ 57,000นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขยับราคาขึ้นไปที่ 60,000 ด้วยนะครับ เราก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าจังหวะของเขา เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่ลุงก็มาทำนายเอาประมาณนี้นะครับ ไปดู US ดอลลาร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีสัญญาณการสั่งซื้อนะครับ มีสัญญาณการสั่งซื้อให้ซื้อได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ซื้อเลยนะครับ ทีนี้ราคาก็บีบตัวเข้าไปของ Bollinger Band บีบตัวเข้ามาแล้วราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ ก็จะขึ้นไปแล้วก็ทำกำไรให้กับทุกคน ตรงนี้ก็คือจุดบริเวณที่จะเริ่มทำกำไรถึงจุดสูงสุดของเขา แต่จริงๆคือเขาจะต้อง จริงๆคือเขาจะต้อง เจอเส้น200วันใช่ไหมครับเขาต้องเจอเส้น200วันก่อน เพราะฉะนั้นบริเวณเส้น200วันนี้จะเป็นจุดแรงต้านนะครับ เส้น200วันตรงนี้จะเป็นจุดแรงต้าน เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะขึ้นไปได้เนี่ยเขาจะต้องย่อตัวลงมาก่อน แล้วก็สวิงสูงขึ้นไปทันทีนะครับ ก็น่าจะเป็นเช่นนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นโอกาสอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะรอดูนะครับว่าจังหวะของเขาจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า ลบออก นี่จังหวะเขาจะเป็นเช่นนี้นะครับ คือหลังจากที่เขามีสัญญาณซื้อเสร็จเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปชนเส้น200วัน แล้วก็ย่อตัวลงมาก่อน แล้วก็พุ่งทะลุชนเส้น200วันทะลุขึ้นไปได้นะครับ อันนี้เราก็จะวาดตรงนี้ทิ้งไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งว่าลุง ได้ทำนายโอกาสหรือว่าอนาคตของตัวเหรียญนี้จะเป็นเช่นนี้ ส่วนถ้าเกิดว่า มันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ถ้าท่านใด เห็นคิดเห็นอย่างไรก็ ลุงก็เคารพในความคิดเห็นของทุกท่านนะครับ ยังไงก็ ลองดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างที่ลุงได้กล่าวเอาไว้ในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ ดูภาพโดยรวมของเหรียญทั่วไปนะครับ เราก็มาดูที่ IOST ตัวสำคัญที่มันย่อตัวลงมานะครับ ลุงก็ยังคงมีความหวังว่าเขาจะพุ่งขึ้นไปที่ 0.46 นะครับในไม่ช้านี้นะครับ จังหวะนี้ก็อาจจะลอยประมาณสัก 10 กว่าวันเช่นเดียวกันนะครับลุงก็เรียนให้ทราบแบบนี้แล้วกันนะครับชิบะอินุนะครับก็จังหวะนี้ก็ค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ อย่างที่ลุง วาดเอาไว้ก็คือจริงๆมันลุงจะวาดทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในแนวโน้ม บวกทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่า mindset ของลุงนั้นบวกอย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นราคามันก็จะค่อยบวกขึ้นไปตามที่ลุงได้วาดเอาไว้นะครับ ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมีราคาค่อยๆทำตัวเองค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจากการวาดนี่นะมันก็จะค่อยๆ ตามราคาที่ลุงเคยวาดเอาไว้นะครับ แล้วก็มันก็จะค่อยๆขึ้นไปนะครับ เส้นถัดมาก็อยู่ที่ประมาณนี้นะราคาก็อยู่ประมาณ 0.0001413 นะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเชื่อหรือจะชอบหรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็ตัวสัญญาณการขึ้นของ Bitkub นะครับ Bitkub ก็ไปที่ 50 บาทนะครับ ก็ยังคง sideway เช่นเดียวกันกับ JFIN ก็อยู่ที่ 19 บาท ก็ถือว่า เป็นจังหวะที่ดีนะครับทีนี้เราจะไปดูดาวโจนส์ก่อนนะครับว่าช่วงจังหวะเขาย่อตัวหลังจากที่ขึ้นมา หลายวันติดนะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะ แต่ว่าเขายังคงเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปอยู่นะครับ แม้ว่าวันนั้นวันนี้วันเมื่อคือราคาของค่ำคืนเมื่อวานก็ปิดย่อลงมานะครับ แต่ก็เป็นการย่อเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นได้ต่อนะครับ จังหวะของดาวโจนส์นะครับ ไปดูตัวทองคำนะครับ ทองคำก็จะมีสัญญาณ sideway ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ จังหวะของทองคำก็จะขึ้นไปชนตรง linear regression ด้านบนสุดตรงนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะ มีการคิดเห็น แล้วหรือว่า sideway down ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับเพราะนั้นจังหวะของเขาก็คือราคาทองคำก็จะมาที่ตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดดู time frame week ก็จะบอกว่าราคาทองคำนั้นมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ 1,900 นะครับตอนนี้มีอาทิตย์นี้มีการพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ ถือว่าเป็นการ rebound นะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์ถัดไปก็อาจจะ พุ่งขึ้นไปชน อยู่บริเวณกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,700 1,700 1,750 ขึ้นไปนะครับก็เป็นโอกาสเช่นนั้นเพราะฉะนั้น ใน week หรือใน one day นี่ก็คือ ถ้าเป็น day trade ท่านก็ จะค่อยๆขยับขึ้นไปได้นะครับถ้าเกิดเล่นขาขึ้นนะครับ สำหรับตัวทองคำทีนี้ก็มาดูที่ตัว Forex ของเรานะครับ Forex ก็จะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับหลังจากที่ขึ้นไปชน เห็นไหมครับว่าขึ้นมาชนจังหวะสูงสุดที่ลุงได้ขีดเอาไว้นะครับเสร็จแล้วมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมก็คือว่ามันจะค่อยๆลงมาที่จุดต่ำสุดนะครับก็จะลงมาชนเส้นด้านล่างตรงนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ37บาทนะครับ พอชน37บาทเสร็จมันก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับราคาก็ของค่าเงินบาทต่อไปก็จะขึ้นไปที่ใกล้ๆ40บาทมันจะไป39บาทอย่างนี้นะครับ จะสวิงลงมาก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปแล้วก็จะ swing down ลงมาก็จะที่พุ่งขึ้นไป 30-40 บาทนะครับ40 บาทในอนาคตอันใกล้นี้นะครับที่เราจะได้เห็น ค่าของเงินบาทของเรานะครับว่าอ่อนค่าขึ้นไปอย่างมากมายนะครับก็ จะเป็นทั้งผลดีและผลร้ายยังไงก็ทางนักทุนก็พิจารณาดูนะครับแล้วก็วางแผนรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับลุงก็ฝากเอาไว้ให้ทุกคนกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับสำหรับ Channel นี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับเหตุการณ์ต่างๆในช่วงเช้าๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกับ Channel ลุงเทรดคริปโตนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับไว้พบกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ